เมื่อวานนี้ระทึกนะคะตั้งแต่ช่วงเย็นยาวไปจนถึงกลางคืนเลยห้าชั่วโมงครึ่งกว่าจะสามารถคุมเหตุการณ์เอาไว้ได้แพทย์ทหารรายหนึ่งค่ะไม่พอใจผู้รับเหมาที่มาปรับปรุงสโมสรของหมู่บ้านคืองานก่อสร้างน่ะยอมรับเลยว่ามันมีเสียงอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ตัดไม้บ้างตัดกระเบื้องบ้างเชื่อมเหล็กมันมีเสียงการทำงานอยู่แล้ว
อืม ครับ
คาดการณ์ว่าไม่พอใจเสียงของงานก่อสร้างค่ะเดินเอาปืนออกไปยิงใส่กลุ่มผู้รับเหมาแต่ดีนะคะที่กระสุนไม่โดนใครหลังจากนั้นไปแอบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านตะโกนโวกเวกโวยวายทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเกิดความหวาดกลัวหลังจากนั้นมีการประสานตำรวจเข้าพื้นที่ไปตรวจสอบดูแต่ว่าตัวผู้ก่อเหตุยังแอบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านและมีอาวุธปืนติดมืออยู่ด้วยนะคะเบื้องต้นเองเคลียร์พื้นที่ก็คือคนที่อยู่ในละแวกบ้านเดียวกันคนที่เป็นคนข้างบ้านออกมาเรียบร้อยแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาช่วงเวลาสักประมาณสี่โมงครึ่งเมื่อวานนี้แล้วเขาไม่ยอมออกมานะคะตัวชายผู้ก่อเหตุซึ่งทราบชื่อในภายหลังว่าชื่อสุภกิจมีอาชีพเป็นแพทย์ทหารอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครค่ะแต่ว่าทราบในภายหลังว่ามีอาการป่วย
อืม
ทีนี้ก็ให้คนในครอบครัวเนี่ยเข้าไปช่วยพูดคุยเข้าไปช่วยเจรจาด้วยแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เป็นผลนะคะทางเจ้าหน้าที่เองก็เลยล้อมเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชนล้อมเอาไว้หลายชั่วโมงเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมจนกระทั่ง เหตุการณ์มันล่วงเลยมาเกือบเกือบประมาณสองทุ่มตัวคนก่อเหตุเองก็ยังไม่ยอมวางอาวุธนะคะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีการตะโกนโหวกเวกโวยวายอยู่เป็นระยะด้วยทางเจ้าหน้าที่เองก็ต้องปิดล้อมเอาไว้ทีนี้นักข่าวเองค่ะก็เข้าพื้นที่ไปไปติดตามสถานการณ์แต่ว่าบางช่วงที่เขาโวยวายมาเดี๋ยวบางทีเราอยู่ไกลนะสื่อมวลชนจะอยู่ไกลถัดออกมาจะไม่ได้ยินคำพูดชัดๆเท่าไหร่แต่ว่าช่วงที่เจ้าหน้าที่ปิดล้อมอยู่นักข่าวก็ไลฟ์ทำข่าวอยู่เหมือนเขาไม่พอใจค่ะ
อืม ๆ ครับ อืม
น่าจะเห็นข่าวมันออกไปเพราะว่าข่าวมันต่อเนื่องหลายชั่วโมงมีช่วงหนึ่งด่าสื่อมวลชนออกมานะคะบอกว่าจะถ่ายอะไรกันนักกันหนาให้ออกจากพื้นที่ไป
อ๋อ อา
เออเขาไวๆไว้
หลังจากนั้นสื่อมวลชนก็เลยหยุดบันทึกภาพนะคะแล้วก็ถอยออกมาก่อนให้เจ้าหน้าที่นั้นได้ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่แล้วก็ในระหว่างนั้นทีมผู้บริหารงานของโรงพยาบาลพระมงกุฎซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้ก่อเหตุทำงานอยู่นำโดยผู้อำนวยการค่ะแล้วก็พลตำรวจโทจิรสรรแก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีวิชิตบุญชิตวุฒิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรสมุทรปราการก็เข้าพื้นที่มาทีนี้เหตุการณ์มันก็ผ่านมาหลายชั่วโมงประมาณเกือบเกือบสามทุ่มครึ่งอะค่ะอยู่ๆคนก่อเหตุใส่เสื้อลายดอกสีชมพูเดินลากกระเป๋าเหมือนกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆออกมาจากบ้านค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็เดินมามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเขาไม่มีอาวุธแล้ว
เนี่ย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 
อืม
ไม่ได้ทำร้ายใคร
ปืนบัวนี่ผู้ต้องหาพี่ ปืนใช่ไหมใช่ปะวะ ไอ้ปืนปะวะ ใช่ปืนไหมเนี่ย หน้าหน้าใช่ใช่
ไม่มีอาวุธผมเป็นหมอ ผมอย่าไปเรื่องแจ้งความเท็จ ผมเตรียมทหารรุ่นที่หกครับผมรักชาติรักษา
พี่ตำรวจครับหลบซ้ายนิดนึง
ฝากถึงทุกคนด้วยนะครับคนไทยต้องซื่อสัตย์กตัญญู อย่ากลัวที่จะออกสื่อประจานตำรวจ ไอ้ตำรวจชั่วเดี๋ยวกินสวยสาดีบางดา
ใช่ปั๊มไม่รู้นะ
จะบ้าผมไม่มีปืนแล้วมึงมาหาเรื่องผมเนี่ยเอาน้องเหรอ ผมยี่สิบหกนะเว้ย เด็กปั๊มไปไม่กูอยู่แล้ว จะบ้าบอกว่ามาหาหาเรื่องเนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้ก็เริ่มสงบลงแล้วนะคะเดินลากกระเป๋าออกมามาคุยแล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พอเห็นท่าทีว่าเริ่มอ่อนลงก็เลยมุดตรงแนวกั้นเส้นโปลิสไลน์อะค่ะเข้าไปเจรจาพูดคุยกับตัวคนก่อเหตุในบ้านซึ่งภายในบ้านเองนั่งพูดคุยกันโดยผู้ก่อเหตุมีท่าทีที่ค่อนข้างอ่อนลงแล้วนะคะทางเจ้าหน้าที่เองก็พยายามเกลี้ยกล่อมอย่างเต็มที่
ไม่ทำเป็นมีปืนที่ไหนจับตัวเดียวมาเลย
เคลียร์แล้วบอกตำรวจไล่แล้ว
ไม่ทำเป็นมีปืนที่ไหน
ดีไหม
มันคิดถึงที่เลยเหรอ มันก็รู้อยู่แล้วมันไม่บ้านะ
ดีแล้วคุยกัน
ถามว่าบ้าก็เบื่อแล้วพี่
มาสามสามปีไม่เจอเลย
โอภาสอยู่
เออ
ทำให้เสียบอย
พี่ปิ๊กนี่เขาดูแลตลอด
นี่นี่นี่คุณคิดว่าผมจะยิงใครตาย
ไม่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 พี่พี่เขารุ่นยี่สี่
ก็ดูคุยกันดีนะ
ค่ะคือตอนนี้ท่าทีอ่อนลงแล้วค่ะทางนายตำรวจระดับสูงผู้บังคับบัญชาก็เข้าไปพูดคุยเจ้าตัวก็ใจเย็นนะคะแต่ว่าบางช่วงอาจจะพูดวกไปวกไปวนมาหรือว่ามีความโมโหอยู่บ้างแต่ว่าก็ค่อยๆเกลี้ยกล่อมกันไปจนสุดท้ายสงบลงเหตุการณ์นี้ไม่มีคนเจ็บมีแต่คนที่หวิดจะบาดเจ็บ
ครับ
คนงานที่ปรับปรุงสโมสรสระว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นค่ะหัวหน้าคนงานบอกว่าตอนนั้นกำลังเลื่อยไม้กันอยู่อยู่ๆผู้ก่อเหตุออกมาโวยใส่ยิงปืนสามนัดซึ่งช่วงก่อสร้างอ่ะมันก็มีเสียงดังอยู่แล้วมันเป็นช่วงการทำงานซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยมาปรับปรุงสโมสรหลายวันแล้วตัวคนก่อเหตุเขาก็ไม่เคยออกมาโวยวายอะไรทางฝั่งช่างกับตัวคนก่อเหตุไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ก็ทำงานปกติครับ
เสียงมันดังมากไหมที่เขาบอกว่าเหมือนเสียงดังหรืออะไร
ถามว่าก่อสร้างดังก็ต้องดังแหละเนาะ
กำลังทำอะไรอยู่กำลัง
ตัดไม้อยู่
ลักษณะที่เขาไม่พอใจนี่เพราะว่าพี่
เหมือนเหมือนอยากให้หยุดเหรอคะหรือว่ายังไงตอนนั้น
ไม่แน่ใจเขาเดินมาบอกเขาไม่ได้เกี่ยวเขาเขาไม่ได้บอกว่ารำคาญ
ก่อนหน้านี้เขาเคยแบบสบถหรือว่าเคยว่าเรามาก่อนไหมคะ
อ๋อไม่เคยไม่เคยไม่รู้จัก
อันนี้เป็นอ๋อครั้งแรกใช่ไหมคะ
สี่ทุ่มครึ่งค่ะทางพลตำรวจโทจิรสันแก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ออกมาสรุปเหตุการณ์นะคะ บอกว่ามีการประสานกับทางผู้บังคับบัญชาของผู้ก่อเหตุ จากนั้นก็มีการเข้าไปพูดคุยกับเขาก็ทราบว่าเขามีความเครียดเขาก็เลยออกจากบ้านมาแล้วก็ยอมมอบตัวตามภาพที่เราเห็นก่อนหน้านี้แล้วทางผู้ก่อเหตุเองก็นำตำรวจเข้าไปค้นบ้านจนกระทั่งตำรวจเจอปืนที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะซึ่งก็ตรงกับที่ทางผู้รับเหมาพยานแวดล้อมให้ข้อมูลว่ามันเป็นปืนสีบรอนซ์เงินซึ่งพอตรวจสอบแล้วมันเป็นปืนแก๊ปค่ะ
อืม อ๋อ เนี่ยเหรอ
มันเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืน ทางเจ้าหน้าที่เองสามารถเอาผิดได้อยู่นะคะในข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวโดยการขู่เข็นส่วนเรื่องตัวผู้ก่อเหตุเองก็ดำเนินการต่อตามพรบสุขภาพจิต
อ้อ ครับ
อาการป่วยเนี่ยคือป่วยมาเป็นสิบปีแล้วขณะนี้รักษาตัวอยู่แต่ว่ายังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะแต่ว่าย้ายไปทำงานด้านเอกสารครั้งนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากการรับเหมาก่อสร้างของผู้รับเหมาที่มาทำสโมสรหมู่บ้านพอทำงานแล้วเสียงดังผู้ก่อเหตุเองก็เลยเกิดความเครียดก็เลยก่อเหตุแบบนั้นซึ่งหลังจากนี้ก็เข้าสู่กระบวนการทางขั้นตอนทางกฎหมายแล้วก็การบำบัดต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช้เวลาห้าชั่วโมงครึ่งด้วยกันกว่าจะคลี่คลายได้
อืม ครับ โอ้โฮ อ๋อ
ไม่มีใครบาดเจ็บจากการถูกยิงนะคะเพราะว่าจังหวะที่ยิงไปเหมือนยิงกดต่ำตัวผู้รับเหมาเขาก็กระโดดกระจายกันออกจากวงที่เขากำลังทำงานกันอยู่หลบได้ทัน
อ๋อ ครับ แล้วก็เป็นปืนแก๊ปด้วย
ค่ะ
นะฮะ คุณผู้ชมครับ อ้าว ไม่มีใครเป็นอะไร ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต มีแต่โอ้โห ใจหล่นไปที่ตาตุ่ม
ใช่